สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโร วันนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 นะคะ คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ มีเป็นชุดเซตนะคะ แล้วก็เป็นต้น แต่ถ้าเป็นต้น คุณยายขอค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะ จะ F กี่ต้นก็ได้ค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ เดี๋ยวมาดูบอนสี เป็นชุดก่อนนะคะ ชุดหนึ่งมี6ต้นราคารวมส่ง 350 บาทนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่ง3ชุด คลิปเมื่อวานที่คุณยายลงแบ่งปัน ก็มีท่านผู้ชมใจดีช่วย F ของคุณยายไปหมดแล้ว วันนี้คุณยายเลยมาทำคลิปแบ่งปันใหม่นะคะ มาดูชุดที่1นะคะ นพเก้าด่างนะคะ ชุดที่1ต้นที่2เมืองเกาะเกร็ดนะคะ น้องด่างนะคะ แล้วก็เจ้าจักรพรรดิด่าง เพชรเจ็ดสีด่าง แล้วก็องค์ นางลากโสด แล้วก็แก้วมังกรหน้าเปิดเปรอะ ชุดที่1นะคะ มี6ต้นนะคะ ราคารวมส่ง350 บาทนะคะ ชุดที่2ลูกไม้ใบหอกนะคะ น้องจะเป็น ด่างเปิดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ต้นที่2ต้นที่3มณีล้อมเพชรลุ้นนะคะ ต้นที่3แล้วก็ นางลากโสด แล้วก็ศิลานักปราชญ์ แล้วก็เจ้าจักรพรรดิด่าง เจ้าจักรพรรดิป้ายนะคะ ชุดที่2มี6ต้นนะคะ ราคารวมส่ง350 บาท แล้วมาดูชุดที่3พรเจ้าสัวป้าย เนี่ย ป้ายแดงๆแบบนี้ต้นโตแล้วนะคะ รับน้องก็อัพใส่ให้น้อง แล้วก็บอลกาบอรุณชนะ แล้วก็เมืองพัทยาใบโตๆเลยนะคะ ใครรับน้องก็อัพใส่ให้น้องด้วยนะคะ ใบน้องโตมาก ล้นจากกระถางสีแล้วเนี่ย แล้วก็ต้นที่4ศิลาหุ้มทองนะคะ ต้นที่5 9 ทับนะคะ 9 ทับลุ้นแต่น้องติดด่างมานิดๆแล้ว แม่เขาด่างเดี๋ยวโตไปน้องก็จะเปิดด่างตอนใบโตๆแล้วนี่ก็ลูกไม้ ชมพูสวยๆนะคะ1ต้น ชุดที่3มี6ต้นนะคะ แล้วก็ชุดที่2ก็มี6ต้น ราคารวมส่ง350 บาทนะคะ แล้วก็ชุดที่1ก็มี6ต้น ราคารวมส่ง สนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ คุณยายส่งวันศุกร์นะคะ แล้วมาดูเป็นต้นเดียวๆนะคะ ค่าส่งเหมา50 บาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ต้นที่1มหาชัยนะคะ300 บาทนะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ อยู่ในกระถาง 5.7 นะคะ มหาชัยต้นที่1 300 ต้นที่2หลวงตาเมืองแผงนะคะ นี่ใบน้องสวยมาก ใบล่าสุด นี่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์ ไซส์ตั้งแม่เลย300 บาทนะคะ ค่าส่งเหมา50 บาท F กี่ต้นก็50 บาทนะคะ แล้วก็ บอน กาบ บอนใบหอกนะคะ เป็นลูกไม้ใบหอกแผงนะคะนี่ น้องแผงด่าง ใบนี้ฮาร์ปมาเลย ป้ายด้วย นี่นะคะ ลูกไม้ใบหอก ต้นนี้200 บาทนะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไซส์ตั้งแม่นะคะ แล้วก็มาต้นที่4ไก่แก้วสวรรค์150 บาทนะคะเนี่ย น้องป้ายน้องกัดมาแล้ว น้องโตไปน้องจะสวยมาก น้องใบน้องจะเป็นผิวๆ ต้นละ150 บาท ต้นที่1ต้นที่2 150 บาทนะคะ ไก่แก้วสวรรค์ โตไปน้องสวยมาก แล้วก็ต้นที่6 150 บาท อันนี้โชคล่ำซำด่างนะคะเนี่ย น้องด่างมาทุกใบเลยโชคล่ำซำ150 บาท แล้วก็ ต้น ที่7มณีล้อมเพชรแผงนะคะ150 บาทนะคะ น้องเริ่มป้ายชมพูมาแล้ว เริ่มด่างขาวด่างชมพูมาแล้วนะคะเนี่ย150 บาท ค่าส่งเหมา50 บาทนะคะ F กี่ต้นก็ค่าส่งเหมา 150 มีชุด 3 ชุด 350 รวมส่ง สนใจโทร add ไลน์หาคุณยายนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบกันนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ช่วย F คุณยาย ชุดของเมื่อวานนะคะ วันนี้คุณยายก็เลยลงมาแบ่งปันใหม่ ขอบคุณมากค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สนใจโทร add ไลน์หาคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ